ครับมีวิธีการ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับโปรเจคเตอร์อีกวิธีหนึ่ง โดยใช้วิธีลัดนะครับ ซึ่งในคราวที่แล้วได้แนะนำไปเกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ปัญหาคือเราไป แบ่งเป็นขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งคือไปคลิกที่รูปแว่นขยายใช่ไหมครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือพิมพ์อักษร P ลงไปก็จะปรากฏ ขั้นตอนที่สามขึ้นมาคือข้อความคำว่า projector to a second screen ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นมาก็จะสู่ขั้นตอนที่สี่นะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือจะพบแถบเมนูขึ้นมานะครับ ก็เราก็คลิกที่แถบเมนู duplicate นะครับ ขึ้นมา ก็จบรายการนะครับ แต่วิธีการนี้เราจะใช้วิธีการที่ง่ายขึ้นแทนที่เราจะพิมพ์ค้นหาเราไปพิมพ์นะครับ เราจะใช้วิธีการคือใช้คีย์บอร์ดช่วยนะครับ คือกดที่ปุ่ม Windows นะครับ ปุ่ม Windows กับปุ่ม P นะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้คือ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สี่ใช่ไหมครับเนี่ยแถบเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งคราวก่อนเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สี่นะครับ อันนี้เราแค่สองขั้นตอนนะครับ คือกดที่ ปุ่ม Windows กับตัว P ก็ขึ้นมาตัวนี้ทันทีเลย ก็สองขั้นตอนจบเลยนะครับ ก็คลิกที่นี่ก็ออกสู่โปรเจคเตอร์ทันทีนะครับ ครับจบแล้วครับ สวัสดีครับ